ทีนี้ไปที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับ ก็คือล่าสุดเนี่ยแม้ว่าผลงานอาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้าง พอก็ถือว่าแพ้วิลล่าเสร็จ คุณไปเสมอแฟรงก์เฟิร์ต
อ่า ก็ไม่ชนะมาสามนัดแล้ว
ใช่
ไม่ชนะมาสามนัดแล้ว
ซึ่งไอ้แมตช์เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแฟรงก์เฟิร์ตเขาไม่กลัวบาเยิร์นไง
อ่าใช่
ทีนี้มันก็ถือว่า คืออย่างนี้ครับ ต้องย้ำเลยว่าเสือใต้เป็นอีกหนึ่งทีมในโลกฟุตบอลนะครับที่ คนที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ย pressure สูงมากนะครับ คุณแพ้เกมหนึ่งคุณสะดุด
อืม
เสมอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสโมสร
ข่าวใหญ่อะ ข่าวใหญ่ของเมือง
ใช่ แล้วแล้วบอกเลยว่ามันจะสะเทือนแบบผู้จัดการทีมนี่คืออยู่ไม่สุขนะฮะ คุณเปรียบเทียบได้เหมือนกับ
อู้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้หนักครับบาเยิร์นมิวนิกหนักมากครับ
อ๋อ
คุณไม่ต้องดูอะไรไกลครับ อย่าง ฟิลิเป้คูตินโญ่ที่มาฮาเมสโรดริเกสเนี้ยเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเหมือนกันนะครับ
อืม
บราซิลเนี่ย
อ่า
อีกคนหนึ่งคือโคลอมเบีย
โคลัมเบีย
โอ้โหไปอยู่ที่ไหนก็ มีแต่คนชื่นชม แต่มาอยู่ที่นี่ไม่รอด ถ้าคุณเก่งอย่างเดียวแล้วคุณไม่วิ่งช่วยเกมรับนะ
อ๋ออ่า
คุณตายอย่างเขียดเลยอ่ะ
ต้องขยันหน่อย
คือคือบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่บ้า dedicate ครับ บ้าการอุทิศ
อ่าอุทิศตัว
<coughs> เป็นทีมที่เล่นด้วยความฟิตแบบระดับโทมัสมุลเลอร์ตลอดเวลา ฟิลิปลามขึ้นลง
อืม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 
ก็เอาง่ายๆนะ ผมกล้าพูดเลยว่า นักเตะแมนยูไนเต็ดเกินครึ่งทีมถ้าไปอยู่บาเยิร์นเนี่ยไม่ผ่าน
นั่งสำรอง
การที่จะวิ่งตลอด เก้าสิบ นาทีมันไม่มีไง
อืม
ใช่ไหมครับทีนี้มาถึงผู้จัดการทีมกอมปานีเองเนี่ยก็โดนกดดันนะครับ แต่ว่าล่าสุดมีการเปิดเผยว่า แข้งของเสือใต้เนี่ยสนับสนุนเขาและชอบเขาในการวางแผนมากกว่าทูเคิล
อืม
ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะว่าทูเคิลเนี่ยแผนเขาซ้อนแผน
อ่ามันมันซับซ้อน
เขาเป็นคนที่คิดเยอะซับซ้อน
มันซับซ้อน
ตามที่เราได้เห็นตอนเขาคุมไมน์คุมดอร์ทมุนด์เวลาแมตช์ใหญ่เกมแบบแดคาซิเคอร์จากยืนหลังสี่พี่เขายืนหลังสามเลย
อ่า
แบบนี้เป็นคนที่เปลี่ยนกระทันหันมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลก็จะเข้าใจยากก็เลยชอบแผนของกอมปานีมากกว่า ตรงไปตรงมาบุก
เพราะ ใช่บุก
ไดเรก
วิ่งใส่
อืม ใช่ ตามสไตล์เขาอะ
อ่า ปีกเปิดส่งคือไม่ต้องมาแบบปีกย้อนเข้ากลางเคาะไม่ต้อง
ใช่ครับ ไม่ต้อง ตรงไปตรงมาล็อกเปิด
ไป ไปให้เลย
แต่ว่าผมแปลกใจอย่างหนึ่งนะว่า จริงๆเขาเป็นกองหลังที่เก่งมากนะ คนที่แมนซิตี้เนี่ยโหวตระดับแบบ เก่งเทียบเคียงกับพวก
ตำนานใช่ไหม
เอ่อโซแคมเบล
อืม
ริโอเฟอร์ดินานด์แบบนี้
ก็จริงนะเอาจริงๆก็จริงนะเขาเก่งนะถ้าดูเคยเคยดูเล่นกันเนี่ยก็ก็จะเห็นใช่
เขาเก่งมากเขาเก่งมาก ตัดบอลเป็นผู้นำแต่แปลกใจว่าตอนเข้ามาบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมคาดหวังว่าเขาจะแก้กองหลังบาเยิร์นได้ดีกว่านี้นะคือมันดีขึ้นแต่ว่าเขายังไม่สามารถทำให้อูบาเมกาโน่กับคิมเบนแจ
อืม มันเป็นที่นักเตะหรือเปล่าอย่างนั้นนะ
ก็ไม่แน่ใจการยืนด้วยนะผมว่าเขายืนสูงแล้วเขาเช็คล้ำหน้ากันไม่ดีอ่ะ
ก็นั่นแหละมันน่าน่าจะมาจากศักยภาพนักเตะ
ก็นั่นนะฮะแต่ว่าก็ล่าสุดก็เป็นแบบนี้ว่าเอ่อตัวของนักฟุตบอลของบาเยิร์นมิวนิกนะชอบ
อืม สมมุติว่าสมมุติว่าถ้ายืนยืนแบบยืนใช้แท็กติกแบบกอมบานีอันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับขอนิดนึงก็
กอมปานี ครับ
อาจจะเป็นฟานได จับคู่กับซาลิบาอย่างเงี้ย มันน่าจะแกร่งกว่า
โหแน่นอนถ้านักฟุตบอลเก่งขนาดนี้
ถูกไหม เออเพราะคือถ้าถ้าจะว่าไปถ้าป๊อปแบบคุยกันเรื่องว่าแท็กติกโค้ชเป็นกองหลังที่เก่งเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อาจจะเป็นด้วยศักยภาพของนักเตะอาจจะยังไม่ถึงแท็กติกที่โค้ชแบบวางไว้หรือเปล่า
ด้วยฮะ
นะ
คือผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเดอลิกอยู่ใน
แต่แต่นิดนึงนะไม่ไม่ใช่ว่าคิมมินแจกับอูปาเมกาโนไม่เก่งนะอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าอาจจะแบบ
ครับ ครับ
แท็กติกของโค้ชเนี่ยมันอาจจะต้องมีนักเตะอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
วางแบบนี้ เออ ใช่ คือ ผมว่าคิมมินแจ เขาปรับตัวกับบุนเดสลีกาไม่ได้เลยครับ
อืม
ความใหญ่ของเขาไม่มีประโยชน์กับลีกเยอรมันอ่ะ
เอา
เออแต่แต่พอไปเล่นนาโปลีตอนที่เขาได้แชมป์
แปลกนะ
ยุคควิชาโอ้โหคิมมินแจเก่งมาก
อืม แต่แต่เยอรมัน อ่ะไม่ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะแต่เยอรมันหลังๆเนี่ยพวกแนวรุกเนี่ยไม่ได้ใหญ่แล้วไง
อืมใช่
มันอย่างฟอร์เรียนเวียต
เออ
ไอเอ่ออย่างอาท่านยกเลเวอร์อย่างเงี้ย
ตัวเล็ก มูเซล่า
อ่ามูเซล่าอ่ามูเซล่าแล้วก็แบบอ่าอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะทีมใหญ่ๆเนี่ยอย่าง
อืม
อเดเยมี่
โอ้โหดอร์ทมุนด์นี่ตัวเพียบเล็กเพียบเลย
เออแบบตัวเล็กๆแบบ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้แบบปัดเข้าปะทะเหมือนแบบพวกกองหน้าอิตาลีพวกอะไรแล้วมันก็เลยเหมือนแบบความใหญ่มันไม่ได้เปรียบแล้วเออ
ใช่ เอาไม่อยู่เลยเออ หมายถึงกองหลังนะ
นอก ความใหญ่ของอ่าคิมมินแจคือวิ่งไม่ทันพวกนี้
อืมใช่ อืม
มันก็เลยอาจจะ
เห็นด้วย
กลายเป็นปัญหาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
แล้วก็มีมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่าไปสนใจทางฝั่งของบาลเด้อาริอาโนบาลเด้ของบาร์เซโลนา
อ่าใช่
เพราะว่าฟอนโซเดวิสนี่ก็คือมีปัญหาตลอด
อืมเนี่ยแล้วก็จะกำลังจะย้ายทีมด้วยมั้งกำลังจะหมดสัญญาแต่ว่า
นะครับ
ตัวบาลเด้เนี่ยน่าจะลำบากเพราะว่าบาร์ซ่าไม่ขายแน่นอนแล้วก็เป็นตัวหลักในยุค
อืม ครับ อืม
อ่าฮันซี่ฟลิกด้วย
ครับ
นะครับผม
อืม
แล้วก็อายุเพิ่งจะยี่สิบและดูรูปร่างดิ โอ้โห
แต่แบ็กซ้ายตอนนี้นะผมชอบของเปเชมากเลย
อ่า
ไอ้เจ้าเมนเดสอะ แบ็กซ้ายโปรตุเกสโอ้โหเก่งมาก มีคุณศักดาบอกว่าคุณป๊อปไม่เคยสังเกตอุปาเข้าคู่กับใครก็ห่วยตั้งแต่อยู่ไลป์ซิกแล้ว คือเขาเป็นคนเข้าบอลพรวดอะครับอุปาเมกาโนผมมาเคยเห็นกระตาตอนไปดูไลป์ซิกผมจับตามองเขาวันนั้นเขาคู่กับ
เออ
โกนาเต้ของลิเวอร์พูลคือวิ่งเร็วทั้งคู่แล้วกล้าลอยสูง
อ่าอ่า อ่าคิดว่าทันคิดว่าถ้าพลาดยังไงเพื่อนไล่ทัน
อืม กล้าลอยสูงฉันวิ่งทันแน่นอนอะไรเงี้ย
อืมนะครับแต่ว่า
เออ
เพื่อนไล่ไม่ทันไงตอนนี้
ผมว่าเขาเป็นความเชื่อมั่นนะเขาเขาเขาน่าจะกลับมาได้หลังจากนี้นะฮะ
อืม
อืมเหมือนแม็กควายอ่ะ
น่าจะต้องไปทำร่างกายหน่อย
ใช่
ครับ
เออเออมีคนบอกว่าน้ำหนักแกขึ้น
น่าจะทำร่างกายหน่อย
ใช่ฮะ